วันนี้ผมมาแชร์ประโยคที่ชอบจากหนังสือเรื่อง กล้าที่จะถูกเกลียดเล่ม2นะครับคือเล่มนี้เกี่ยวกับจิตวิทยาสไตล์แอดเลอร์ เขาแจ้งว่า ถ้าเราอยากได้การเคารพจากคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเคารพคนอื่นก่อนเขาพูดถึงกรณีตอนที่ครูสอนเด็กหรือว่าพ่อแม่สอนเด็กแล้วเด็กไม่ฟัง คือมันเกิดมาจากความรู้สึกที่ว่า เด็กอ่ะมี เข้าใจว่าพ่อแม่ไม่สนใจเขาพ่อแม่ไม่เคารพเขาเด็กก็เลยไม่เคารพกลับ การที่ พ่อแม่จะเข้าถึงเด็กๆได้เนี่ย คือต้องใส่ใจในสิ่งที่เด็กใส่ใจ ต้องยอมรับ ใน สิ่งที่เขาเป็น มองว่าเด็กเป็นตัวตนที่เป็นแบบเดียวที่ไม่มีอะไรทดแทนได้ คือ ส่วนใหญ่ พ่อแม่จะมองว่าเด็กเนี่ยทำนู่นทำนี่เป็นสิ่งที่ไร้สาระ สิ่งที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีเล่นเกมทำอะไรที่แบบไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่อยากให้ทำ คือ มันเป็นการมองจากเลนส์ของพ่อแม่ว่าสิ่งเหล่านั้นมีประโยชน์มันมีคุณค่าเลยห้ามไม่ให้เด็กอ่านการ์ตูนเล่นเกมหรือของเล่นคิดว่าทำเพื่อลูกแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นการกระทำที่ขาดความเคารพทำให้เกิดระยะห่างระหว่างลูกมากขึ้น เพราะมันเหมือนกับว่าพ่อแม่กำลังปฏิเสธ สิ่งที่ลูกใส่ใจอยู่ ถ้ารู้หลักการนี้แล้วก็ เราอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้น ลองดูครับ